วันนี้จะพูดถึงการตั้งเสาหลักเมือง ความเชื่อที่ต้องโยนคนลงไปในหลุม แล้วก็ตอกเสาเข็มประตูชัยลงไป เพื่อหวังให้ดวงวิญญาณช่วยปกปักรักษา ถ้าใครเคยดูละครเรื่องเจ้ากรรมนายเวรก็พอจะคุ้นๆฉากนี้อยู่บ้าง ตามพงศาวดารกล่าวไว้ว่าการสร้างเสาหลักเมืองของไทยนั้นมีมาตั้งแต่กรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี ยาวจนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ โดยมีต้นกำเนิดมาจากศาสนาพราหมณ์ ณ เมืองนครศรีธรรมราช ตำนานอินจันทร์มั่นคงนั้นคือตำนานการทำพิธีอาถรรพ์ทั้งสี่ที่ประตูเมือง โดยการนำคนที่มีชีวิตชื่ออินจันทร์มั่นคง มาฝังลงหลุม เพราะเชื่อว่าสี่คนนี้เมื่อตายไปแล้ว จะกลายเป็นผีราษฎร คอยปกปักรักษาบ้านเมือง และเจ้าฟ้าจากอริยศัตรูทั้งหลาย คนเหล่านี้นั้นจะต้องมีลักษณะตามที่โหรพราหมณ์กำหนดไว้ คือไม่ใช่นักโทษประหาร ไม่มีรอยสัก ไม่เจาะหู อยู่ในวัยต่างกัน ฐานะดีเป็นที่ยกย่อง และเกิดตามที่โหรกำหนด ว่าไปแล้วก็พูดถึงเสาหลักเมืองกรุงเทพมหานครสักหน่อย ได้ชื่อว่าเป็นศาลแห่งเดียวที่มีเสาหลักเมืองถึงสองต้น เสาหลักเมืองต้นแรกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 ในครั้งนั้นโหรหลวงได้ทำนายดวงเมืองให้ว่ารัชกาลที่ 1 จะต้องเลือกสองแบบ คือแบบแรก บ้านเมืองสงบสุข เจริญรุ่งเรือง แต่อาจต้องตกอยู่เป็นเมืองขึ้นระยะหนึ่ง กับแบบที่สอง ประเทศไทยจะมีแต่เรื่องวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทว่าจะสามารถรักษาเอกราชได้ตลอดไป ซึ่งเล่ากันว่าพระองค์นั้นทรงเลือกแบบที่สอง เสาหลักเมืองของกรุงเทพนั้นไม่ได้มีการใส่คนลงหลุม แต่ปรากฏว่าในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมีงูตัวเล็กสี่ตัวเลื้อยลงไปในหลุมแทน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยทรงทำนายชะตาเมืองเอาไว้ว่าจะอยู่ในเกณฑ์ร้ายนับจากวันยกเสาหลักเมือง เป็นเวลา 7 ปี 7 เดือน จึงจะสิ้นพระเคราะห์ ทรงทำนายว่าจักดำรงวงศ์กษัตริย์สืบไปเป็นเวลา 150 ปี ซึ่งมันก็แอบเป็นอย่างนั้น ชะตาแผ่นดินนั้นร้ายถึง 7 ปีเศษ เป็นช่วงที่ไทยติดพันศึกกับพม่าจนถึงศึกเก้าทัพ ซึ่งมันก็สิ้นสุดครบห้วงเวลาดังกล่าว ส่วนคำทำนายว่าจักดำรงวงศ์กษัตริย์สืบไป 150 ปีนั้น มันก็ได้เอาไปครบเอาปี พ.ศ. 2475 ซึ่งเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองพอดี และมีการเปลี่ยนจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แต่เห็นว่าคงเนื่องจากพระบารมีของรัชกาลที่ 4 ที่ทรงแก้อาถรรพ์ถอนเสาหลักเมือง และวางดวงชะตาพระนครขึ้นใหม่ จึงสามารถแก้อาถรรพ์ได้ ส่วนเสาต้นที่สองนั้นสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เนื่องจากตรวจพบว่าเสาต้นแรกเป็นอริกับลัคนาดวงเมือง ประกอบกับเสาต้นเดิมนั้นทรุดโทรมมาก จึงโปรดเกล้าให้สร้างเสาหลักเมืองขึ้นใหม่ในรัชกาลที่ 4 นั่นเอง